สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะสำหรับการอัปเดตข่าวสารวันนี้ตรงกับวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะ สบส.ได้สรุปในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองออกมาเรียบร้อยแล้ว ทางช่องนะคะก็ได้ทำการลงคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ แต่ยังมีหลายๆคนเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังทีละหัวข้อเลยนะว่าสรุปแล้วคนที่ถูกตัดสิทธิ์นะในเฟสแรกสามารถลงทะเบียนได้ไหม แล้วเขาจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ แล้วคนที่ได้รับสิทธิ์เฟสแรกจะได้รับวงเงินเท่าไหร่กันแน่ เดี๋ยววันนี้เราไปสรุปพร้อมกันค่ะ สรุปนะคะในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ซึ่งสบสนะคะ เขาได้ประชุมแล้วก็สรุปออกมาเมื่อวานนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่สองธันวาคม ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเฟสที่สองนั้นตรงกับวันที่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเขาเขาก็จะเอาเข้าครม.อีกที แล้วก็จะประชุมการสรุปหัวข้อออกมาอีกทีตรงกับวันที่แปดธันวาคมนะคะ ซึ่งทางสบสนะคะ เขาได้ประชุมแล้วก็สรุปออกมามีรายละเอียดดังนี้ค่ะ คนที่จะลงทะเบียนใหม่ในเฟสที่สองนะคะ จะได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก ห้า ล้านสิทธิ์นะคะ ซึ่งคนที่จะลงทะเบียนใหม่ในเฟสที่สองนี้จะตรงกับวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จะได้รับวงเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนคนที่ลงทะเบียนไปในเฟสแรกแล้วนะคะ ใช้สิทธิ์ไม่ทันนะคะ หรือไม่ได้ใช้สิทธิ์ตามกำหนด สิบสี่ วันที่เขากำหนด หรือลงทะเบียนแล้วไม่ผ่าน การที่ถูกตัดสิทธิ์ต่างๆนะคะ ในเฟสหนึ่ง คุณสามารถมาลงทะเบียนได้ในเฟสสองได้เลยนะคะ ใน ห้า ล้านสิทธิ์ ซึ่งก็จะเริ่มใช้เงินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทีนี้นะคะเราไปพูดถึงประเด็นของคนที่ได้รับสิทธิ์จากเฟสที่หนึ่งนะคะ ทั้ง สิบ ล้านคนนะคะ ก็บางท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าโอ้เดี๋ยวได้รับเงินนะคะ วงเงิน สี่พันห้าร้อย โอ้ยทำไมได้น้อยจัง บางคนบอกอ๋อได้แค่ ห้าร้อย เองเหรอ อันนี้ความเข้าใจนะคะ ผิดพลาดแล้วก็คลาดเคลื่อนหลายๆท่านเลย เดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจนะคะ ไปทีละหัวข้อนะคะ อันนี้ลืมตัวเลขเดิมๆนั่นไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันใหม่สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จากเฟสที่หนึ่งนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ไม่ต้องลงแอปเป๋าตังใหม่ ไม่ต้องยืนยันตัวตนค่ะ สามารถใช้สิทธิ์ด้วยแอปเป๋าตังใบเดิมได้เลย ซึ่งทางสบสนะคะ เขาแจ้งว่าสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสที่หนึ่งแล้ว เขาจะให้เรานะคะ กดปุ่มยืนยันตัวตนเพื่อเข้าร่วมโครงการในโครงการ คนละครึ่งเฟสที่สองนั้นนะคะ เขาจะมีปุ่มมาให้กด ไม่รู้ว่าอันนี้ยังไม่ confirm นะคะ ว่าเขาจะให้ไปกดยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตัง หรือจะส่งข้อความมาหรือจะยังไงนะคะ อันนี้ยังยังไม่สามารถที่จะตอบได้นะคะ อาจจะต้องให้เราไปกดยืนยันตัวตนนะคะ ในแอปเป๋าตังวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ อันนี้เดี๋ยวทางช่องถ้าได้รายละเอียด หรือได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วจะมาแจ้งให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์เฟสที่หนึ่งนะคะ ว่าเขาจะให้เราไปกดยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์เฟสที่สองนั้นตรงไหนค่ะ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งนะคะ ทั้งหมด สิบ ล้านสิทธิ์นะ ปกติเนี่ยจะมีวงเงินอยู่แล้วนะคะ อยู่ในมือเนี่ย สามพัน บาท ทีนี้ทางรัฐบาลนะคะ เขาจะให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ สำหรับพี่น้องคนไทยที่ได้รับสิทธิ์ทั้ง สิบ ล้านคน เพิ่มอีกคนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ฟังดีๆนะคะ เขาจะเพิ่มให้อีก ห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นเรามีวงเงินเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะ สามพัน บาทจากเฟสแรก ใครที่กดยืนยันตัวตนในเฟสที่สองนะคะ ยืนยันสิทธิ์ในเฟสที่สอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รับวงเงินเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท วงเงินเดิมเรามีอยู่แล้ว สามพัน บาท แล้วก็จะได้เพิ่มวงเงินใหม่อีก ห้าร้อย บาท รวมกันเป็น สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ทั้งเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสอง บางท่านเข้าใจผิดบอกว่าอ้าวทำไมต่อสิทธิ์ในเฟสที่สองแล้วถึงได้แค่ ห้าร้อย บาท อันนี้ไม่ใช่นะคะ คือคุณน่ะมีวงเงินอยู่ในในมืออยู่แล้ว สามพัน บาทใช่ไหมคะ ทีนี้ทางรัฐบาลเขาก็จะเพิ่มให้อีก ห้าร้อย บาท เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ หรือจะให้สิทธิ์เท่าเทียมกันในเฟสที่สอง ก็คือจะเพิ่มมาให้อีก ห้าร้อย บาท ก็รวมกันเป็น สามพันห้าร้อย บาทค่ะ สามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ใครนะคะที่เข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนนะคะ แล้วก็คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองได้นะคะ ก็เงื่อนไขก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะ ก็ใครที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะใช้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวันตลอดโครงการนะคะ ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งโครงการนี้ทางรัฐบาลนะคะ เขาก็ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จค่ะ ทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศของเรานะคะ กระเตื้องมากยิ่งขึ้น ช่วยเหลือกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเราฟื้นฟูไปได้ในทางที่ดีค่ะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ยังข้องใจนะคะ หรือมีคำถามอยากจะถามนะคะ ให้เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะรีบเข้าไปตอบคำถามให้เร็วที่สุดนะคะ ข่าวนี้อ้างอิงมาจากนะคะ ทีวีต่างๆที่เขาได้ออกมานะคะ ในตอนเช้าวันที่ สาม ธันวาคมนี้ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ โดยการกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของการอัปเดตในทุกๆวันค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ คำพูดไหนไม่สุภาพ ทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ